คุบคราวเบลอุดรธานี ผมจะรีบไปหาแม่ สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องนี้นะเรานะครับ กามื้อนี้นะครับกามา ขอบคุณพี่ไส้คนหนึ่งนะครับพี่เบิ้มนะครับอีสานพันสปอร์ตเด้อพี่น้องเพิ่นส่ง นี่ ส่งดวงมาให้ผมใส่ครับ ทดลองใส่งานนะครับเพิ่นส่งมา2 4 6 8 10 12หลังครับพี่น้อง นี่พอดีผมไปใส่กับเด็กเหล่ามันลั่นฟ้าวหลายแล้วก็มันตีหัวหนูนะครับมันตีหัวหนูไป แบบมันลั่นฟ้าวไหม นะครับ กะ เพิ่นก็เลยผมก็เลยปรึกษาเพิ่นเลยว่าแนะนำอันนี้มาให้นี่ส่งมาให้ใส่ฟรีๆเด้อพี่น้อง บ่ได้ซื้อบ่ได้หยังอ้ายเพิ่นอยากให้ผมลองดักดวงนะครับ การนี้ครับเพิ่นส่งมาแล้วก็ นี่ ส่งหัวเชื้อมาพร้อม เขย่าก่อน ว่ายผมดมเมืองนะครับหอมแห้งครับ หอมแห้งอีหลีพี่น้อง ว้ายฝาห้อง <laughs> นี่ครับ หอมแบบเป็นเย็นพี่น้องถือว่าใช้ได้แล้วล่ะ เป็นกินก็ยัง น้ำหอมแล้วก็คือยังมีน้ำอ้อยพร้อมกินคล้ายๆน้ำอ้อยก็มีครับ นี่ครับ นี่ ครับหัวเชื้อ พี่เบิ้มนะครับอีสานพาสปอร์ตนะครับขอขอบคุณหลายๆครับอันนี้ก็เป็นของขวัญ ถือว่าเป็นของขวัญให้ผมนะครับเพราะว่า ผมบ่เคยได้ ของขวัญจาก อุปกรณ์ดักหนูหรือว่าอะไรที่เคยส่งมาให้เลยครับกับมีพี่แอดนะครับเกษตรกรนักล่าบ้านทุ่งนะครับส่งบ่วงมาให้เอาบ่วงครับมาให้แล้วก็ นี่ครับ ด้วง นี่ เป็นหลายเลยพี่น้อง กะมีพี่เบิ้มอีสานพาสปอร์ตแล้วก็พี่แอดนะครับเกษตรกรนักล่าบ้านทุ่งก็ขอบคุณหลายๆครับที่พี่แอดเกษตรกรนักล่าบ้านทุ่งก็ขอบคุณหลายๆครับที่สอนวิชาดักบ่วงแล้วก็เทคนิคต่างๆแล้วก็วิธีเบิ่งหมายวิธีหยังนะครับก็ช่วงนี้ผมก็หากินเองแล้วบินเดียวพี่น้อง ตั้งแต่อาจารย์บ่ว่างนี่พี่แอดเราบ่ว่างผมก็บินเดียวไป นี่ครับขอบคุณหลายๆครับพี่เบิ้มโอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปกันเลยบ๊ายบาย ไป สวัสดีครับพี่น้องผมกับช่องนายเอนะครับวันนี้นายเอกับพามากูบ่วงคือเก่านะครับสภาพไม้ของเฮานะครับ เป็นทุ่งนาเขียวนะครับกว้างนะครับยาวสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ พามากู้บ่วงนะครับเดี๋ยวว่าไปเบิ่งกันว่า เฮามีผลงานจักแต้มมื้อนี้ แต่อาจบางเทื่ออาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งทุกช็อตนะครับเพราะว่าเมื่อยครับ อันช็อตที่ว่าถืองามๆเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งไปพี่น้องไป ตามคู่นี้แหละครับ โอเคครับ หลังจากกู้บ่วงมาแล้วสักพักนึงแล้วครับพี่น้อง เอ้าลูกหนูพุกครับ ถึงลูกหนูพุกครับพี่น้อง ครับตัวงามๆเลยครับตัวใหญ่แล้วนะครับ แสดงว่าหม่องนี้มีหนูพุกแล้วครับเป็นทางหนูพุก เนี่ยเป็นทางใหญ่ๆ แต่บ่เห็นขี่ก้อนใหญ่ครับก็เลยบ่ได้เอากับเหล็กลง ครับหนูพุกครับสวยๆเลยพี่น้อง จำ <laughs> นี่พี่น้องเมื่อคืนก็ติดใส่นี่แหละครับ เมื่อคืนก็ใส่นี่หม่องนี้คือกันครับ สงสัยหม่องนี้มีแต่ใส่หนู หลังนี้ลั่นคือกันเมื่อคืนหลังนี้ก็ลั่น เอ้านกพิราบก็ตาย พี่น้องเห็นบ่นะ นกพิราบก็ตาย โอเคครับ เดี๋ยวบ่วงไหลฝากเก็บก่อน นี่ยังนั่นพี่น้อง โอ้ยใส่ติมันว้ายเกือบเลี้ยว ดีดี <laughs> เกือบบ่เห็นบ่วงก็ว่าอยู่บ่ได้ใส่บ่หม่องนี้ใส่แล้วเนาะเอาแต่ปลายมันหลุดไปใส่ นาน ยังมีดินพี่น้อง ดินแห้งพร้อมดิ ดินแห้งพร้อม หนูพุก อุ้ย ย่านเด้ หุ้ยหนูพุกพี่น้องหนูพุกวะ โอ้ยหนูพุกหนูพุกใหญ่พร้อม ป๊าดหนูพุกอยู่นี่ไหม โอ้โห บอกในขามันเขินนะโอ้ผมตกผมสิตกซะ โอ้หนูพุกอยู่นี่ไหม หนูพุกแถวนี้ตัวใหญ่นะครับแล่น้ำทางหลวงขาว นี่แล่น้ำ โอ้โหหนูพุกไหม โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอเคครับพี่น้องจัดการกัน สวยครับสวยพวกนี้พี่น้องตัวใหญ่เลย ได้แม่มาแล้วพี่น้องล่มทั้งสองหลังเลย หลังนี้ก็ล่ม หลังนี้ล้มเป็นหนูอะไรมีหนูไม้หรือว่าลั่นฟาว หลังนี้ ลั่นฟาว แต่เบื้องหลังนี่ล่ะ ฮึบ เอ้า คือล่มลักษณะนี่ ติดหางบ่ ล่มลักษณะแบบอันนี้เบิดโอ้หนูออกฟังให้พี่น้อง ล่มแบบลักษณะที่แบบว่า อันนี้นะฮะ คือว่าแมววะ รุดแล้วครับบ่มีไผมาเอาหรอก ถือบ่จัง ถือบ่จังครับ ถือประมาณว่าตัวน้อยเลียนหลอดปึ๊ดเราเฮ็ดบ่วงดินตึ๊ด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  โอเคครับ <laughs> มันกัดเข่าครับ พูด ขอบหน้าเละเบิด อีกทงหนึ่งครับ อีกทงหนึ่งอยู่ฝากปลานี่ แจ็คสิได้กินเขาบ่ มันกัดจนแปดเลยพี่น้อง นี่ครับมีแต้มนะครับออกจากหูมั้งนี่ นี่ครับหูเพิ่น อยู่นี่ ออกจากหูมาใส่บ่วงเลยปัง นะครับ สวยๆพี่น้องสวยแล้วพี่น้อง ถือดึงเข้าหู คันดึงนี่ขาดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะงัดออกมา ต้องใส่ไม้ครับ นี่แหละครับคนดักหนูต้องมีไม้ ประจำตัวโอเคครับออกมาแล้วครับพี่น้อง นี่ ตัวดึงเข้าหู โอ้ย ไม่เลย โอเคครับ สวยอันนี้เขาก็ดักแล้วพี่น้องเฮ้ยเขาก็เก็บแล้ว <laughs> เขาก็เก็บแล้วล่ะกำลังสิยาวไปเลย โอ้ย เมื่อยพี่น้อง เมื่อย เปิดแห้ง ก็อยากได้นะ อยากได้หนู ต้องใส่หลายๆ อันพี่น้องอันเห็นผมว่าโอ้ยมันกัดเข่าเขาเจ้าไหม อัน เห็นผมดักได้หลายๆนี่ผมดักหลายนะครับ ผมขยันนะ <laughs> ผมขยันดัก ผมเป็นบ้านะครับหรือว่า <laughs> เวลา ได้ดักหนูนี่ มีเท่าไหร่ผมต้องดักให้ปึ๊ดเลยว่ะ โอ้ย ไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปสรุปแต้มกันโอเคครับ ฮอดเวลาสรุปแต้มอุ้ยนกเป็นหยังนะ คือแตกตื่นอ๋อเขาเจ้าจูดบักกะโพกใส่นก ฮอดเวลาสรุปแต้มแล้วนะครับพี่น้อง นี่สภาพหมายของเฮาแล้วครับ กามาเธอที่ หมายมองนี่ มาเธอแรก หมายมองพุ่นกะเธอแรก <laughs> เพราะมันเป็นให้หน้าเงาครับหนูหลายนะครับแถวนี้ หนูทองขาวหลายหนูพุกกับพ่อมีโตอยู่ครับถามหาทางหนูพุกบ่มี หามาคุยหนูพุกบ่มีแต่หนูพุกแลนหมัว ซั่วเลย คือยังหนูกำลังอพยพมานะครับเนี่ยครับพี่น้อง แต้มเฮา โอ้ ย้อนแสงเข้าพี่ย้อนแสง เท่านี้นะครับ เท่านี้เขาได้จักแต้มเนาะ ไปสินับแต้ม <coughs> นี่ได้หนูพุกนะครับ หนึ่งแต้มที่หนึ่งหนูพุก แต้มที่สองก็หนูพุก แต้มที่สามก็หนูพุก หนูพุกนะครับ ขึ้นก็ได้ไปตัวหนึ่ง 3 4 5 6 7 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24ครับ แพ้มาขึ้นครับมาขึ้นใน34นี่ได้24ครับ เป็น58พี่น้อง โอเคครับ กะมื้อนี้ก็ลองใส่ไม้เดียวๆนะครับ ที่ได้เนี่ยลองใส่เป็นไม้เดียวๆยาวๆเลย บ่วงเบิดนี่ลงสาวเดียวเลยครับ ยาวๆลงไปข้างล่างเลยครับ โอเคครับ สรุปหน้าหนึ่งก็สิได้ประมาณ คันระดับกลางๆ หน้าหนึ่งเฉลี่ยก็สิประมาณ 30-40 โตครับต่อทง แต่คันเฮากระจายใส่หนูบ่ตื่นครับ อันนี้หนูตื่นหนูยังเหลือหลายพี่น้อง เจ้าของนาบอกว่ามาอีกเด้อมาอีกนะเอ๊ะมาน่ะหูจักผมอีกแล้วแถวนครนายกเนี่ย หูจักผมอีกแล้ว <laughs> นะครับผมก็ติดต่อกับอบต.เพิ่นแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นนะครับสบายใจนะครับก็ ชาวนา เจ้าของนาแถวนี้ใจดีพี่น้อง ใจดี เห็นเฮานี่มาดักหนูให้ดีใจเขาดีใจคือจังถึกรางวัลที่หนึ่งนี่ เวลาเฮามาดักหนูให้เพิ่นนี่ซื้อน้ำซื้อหยังไม่กินดีใจ ประกาศกันเบิดเลยพูนพูนพูนต่อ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 เจ้าของนาต่อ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 กันมาจนฮอดฟากพุ่นนะครับ ฟากทางพุ่น ก็อีกประมาณ2 อาทิตย์ลงดีครับอีกอาทิตย์กว่าๆลงได้อีกหน้านี่ลงได้เบิดนี่เลยประมาณ2 อาทิตย์2 อาทิตย์นี่ลงได้เบิดนี่เลย บ่วงมือบ่วง 4-5 พันก็ลงได้เบิด โอเคครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเล็กๆของนายเอด้วยนะครับ โอเคครับเดินทางกลับบ้านก่อน นี่ คันขาวครับโอเคครับห่างแล้วเมียดา นอนหลุดนี่ถึงตาเท่ <laughs> ครับผม มาเบิ่งหนูที่เฮ็ดไว้นะครับ เต็มตู้เย็นเลยพี่น้องหนู2 มื้อนะครับนี่หาปล่อยออกไปประมาณ เกือบ โอ้ย7 โล 7-8 โลแล้วครับปล่อยหนูออกไปอันนี้หามาใหม่นะครับเช้า ชุดใหม่นะครับ นี่อันนี้เป็นชุดเก่า2 ถุง ชุดนี้2 มื้อล่ะนะฮะ <laughs> มีแต่หนูพี่น้อง เห็นแล้วนะครับ สวยๆเลยครับ เดี๋ยว นี่แหละครับหามาได้เราก็เฮ็ดแซ่อัดตู้ไปเดี๋ยวก็เขาก็มาสั่ง อันนี้มันท่านมีออเดอร์นะครับยังว่างอยู่ ของผมเฮ็ดเป็นลอกหนังนะครับอันนี้ว่างอันนี้เก็บไว้กิน นี่หนูพุกใหญ่เก็บไว้กินเอง <laughs> ครับ แจ๋วเลย นี่ได้แล้วครับกะสิไปอาบน้ำนอนแล้วมา บ๊ายบายพี่น้องชายเรียนนะครับ